สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็จาริกธุดงค์นะครับ มา ออกจากหน้าวัดนะครับ มาได้ประมาณ1 กิโลนะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้อง จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่จันนะครับ ถ้ามีลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่หลวงตาท่านไม่เคาะนะครับ แล้วก็หมวกใส่หมวกหลวงตาท่านก็ไม่เคาะนะครับ หมวกใจหลวงตาไม่รับนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังจะผ่านอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมประตำบลนะครับ แม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ กำลังผ่านจุดนี้นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับ ที่รถติดตามนะครับและพี่น้องเรานะครับ ที่มาช่วยเก็บของกันนะครับ บ้านแม่คำตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ คนก็จะเยอะเป็นบางจุดนะครับ พี่น้อง สาธุครับสาธุครับ ด้านหน้านี้บรรยากาศพี่น้องของเรานะครับ ที่มารอเยอะนะครับ
อย่ากราบครับอย่ากราบอย่ากราบอย่ากราบครับเดี๋ยวหัวไม่ให้ หลวงตาผ่านก่อนครับกราบ เพื่อของตาว่า ขอห้าม ตลอดเส้นทางคนมานั่งรอ
ครับสาธุครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับสยามรวมใจนะครับ หน่วยกู้ภัยกู้ชีพนะครับ แสงธรรมนะครับ มา ดูแลบนท้องถนนนะครับ ในเช้าวันที่ 25 นี้นะครับ ก็มีหลายหน่วยงานที่ครับที่มานะครับ มีกู้ภัยมา 3 หน่วยนะครับ
ผู้หญิงครับผู้หญิงลบครับห้าม ถ่ายรูป
จริงๆแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ
ถ่ายรูปได้แต่อย่าขวาง อย่าขวางทางเดิน
หน้าถ่ายรูปฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยหน่วยกู้ภัยเนี่ยคอยบอกคอย เรียกว่าคอยแจ้งนะครับข้อมูลให้ทราบดีกว่าว่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็มาเป็นจิตอาสานะครับ ช่วยงานนะฮะ
น้ำแดงไปแปะน้ำมนต์ได้เหรอครับ น้ำแดงไปน้ำมนต์ได้นะครับ แดงไปน้ำมนต์ได้ครับ น้ำพึ่งไม่ถวายหลวงตาเหรอครับ
นะครับก็เป็นบรรยากาศ ที่พี่น้องเรารอ นะครับนี่ต่างคนต่างมารอเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ
เสมออกนะครับเสมออกนะครับห้ามก้มกราบนะครับ ท่านหลวงตาพานก้มกราบได้นะครับ
น้ำพึ่งนี่ถวายหลวงตานะครับ น้ำแดงเป็นน้ำมนต์ได้นะครับ น้ำแดงเป็นน้ำมนต์ได้ครับยกของครับยกของครับ แม่ไปซื้อน้ำเลยครับซื้อเลย น้ำแดงเป็นน้ำมนต์ได้ถวายหลวงตานะครับ
เอาหลวงตามดมันไม่ค่ะ
ผู้ใดว่างเว้นนะครับอำนวยการจราจรด้านหลังและด้านข้างนะครับ
ไม้มาถวาย
เอาเลย อะไรวะ
เอาเลยครับ ครับหลวงตาเอาฮื้อนะครับ หลวงตาเอาฮื้อ หลวงตาเอาฮื้อไว้กินนะครับ
ไปหลวงตาเลยนะครับ
ถ้าหลวงตาเดินผ่านเก็บได้เลยนะครับเดี๋ยวคนอื่นนะ หลวงตาเอาฮื้อไว้กินนะครับ
เก็บผ้าได้เลยครับที่หลวงตาจะทุกอย่างนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ